สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆไปล้างห้องน้ำวัดนะคะ
เอ๊ะหนูเดี๋ยวมดกัด
เจเจลูกเร็ว
หนู
ไปเดินลูกเดิน
หนูตาย
หนูตาย ไปเดินเอาเดิน
ใจ ที่ไหนอ่ะ ที่ไหน ของหาไหม พอละ ทั้งหมด ฮะ ไป คือปลาคนแรก ไป คนที่สอง ไป
น้องนามีอะไรมามั่งคะ
น้ำยา
เป็นน้ำยาล้างค่ะ
น้ำยา เป็นน้ำยาล้าง
อ่า เจเจ เจเจมีที่ขัดห้องน้ำมีแปรงขัดห้องนำ
หมูขัด้น้ำค่ะ
อันนี้เราจะมาทำ
อ่า ไป
ทำความสะอาด
ห้องแรก ห้องแรก
เปิดประตูเลย
เปิดไฟเลย
เปิดไฟด้วย
เจออะไรบ้าง แดงแดงแดง
เอ๊ะมานะครับ นี่ ไม่มีที่มีที่ล้างห้องน้ำครับ ถ้าทำยังไงต่อ แล้วจะขัดทำยังไงต่อ
มันใช้ไม่ได้ มันอันตรายลูกไม่เหมาะสำหรับเด็ก
กินน้ำกัน
ขัดได้ยัง
เราก็แกะไอ้เราต้องแกะแฟบก่อนนะไม่ได้แกะเลยละ
ไปทิ้งกันแนะนำน้องๆทำมาก่อน
ขัดให้ดูตามทดสอบขัดให้หมดอย่างนี้ เข้าใจเปล่า
เข้าใจ
โอเค เอาแรงๆกดไปแรงๆเลย
เก่งจังเลยวะ
ข้างตรงนี้เลยเจมส์ข้างคนนี้ด้วย อย่าขาคนนี้นะเออ นั่งยองๆก็ได้
ขัดจบ
พี่นาเป็นไงสนุกป่ะ
สนุกใส่ภาพอีก
อยากทำอีก
นี่ออสอยู่คนเดียวออสอยู่
ในกิจกรรมวันหยุดนะครับ ก็พาเด็กๆนะครับ หลังสงกรานต์มา
ก็สนุกเลยอ่ะก็สนุกเลย
ทำความสะอาดที่วัดนะครับ ผมระวังลื่นนะลูก อันนี้เป็นแฟบนะครับ ผมไม่ใช่ไอ้น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ
เลยเนี่ย
โอเค
มากินตัวเอง
เจเจอยู่ห้องนี้คนเดียวเลย
น้องเจเจไปไหนอะ
นี่อยู่ห้องนี้
ห้องเจนู่น ห้องสอง
โอเคเดี๋ยวไปดูน้องเจเจกันครับ อ้าวพี่ใหญ่อยู่นี่เลยอยู่คนเดียวเนี่ย ทำอะไรน่ะ น้องเจเจทำอะไรครับ ทำอะไรลูก
ทำทำ
ทำอะไรแปรงฟันที่ไหนอะ อันนี้ไม่ได้ปล่อยให้อยู่คนเดียวนะครับมีป้าเขาดูอยู่นะครับ
หิว
จิ๋วโอเคถูถูพื้นด้วยครับถูพื้นด้วยถูพื้นด้วย
เกินเลย
อ๋ออยู่คนเดียวเลย
ถูข้างนอกด้วยสิลูก
ถูข้างนอกด้วย ลูกล้างแล้วนะเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ
มาแล้วไงลูก อย่าแยกกันนะนะทำแบบนี้
โอเคครับไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับมีอ่าผู้ปกครองดูแลอยู่นะครับอย่างใกล้ชิด
มันลื่น เราไปทางฝั่งน้องหนามาฟังทางนี้
อย่าดึงออก
พี่พินโยนลงรองเท้าอยู่
ตรงนี้ยังไม่ได้ถูเลย ไม่ได้ถูเลยน่ะ
ถูให้ทั่วแล้วก็เอาน้ำฉีดนะลูก
ครับ
เป็นไงพี่นาเหนื่อยยัง
ยัง มันสนุกสนุกอ่ะ
สนุกเหรอโอ้ดีดี
มันลื่น
เวลา
ลื่น
ไปอยู่โรงเรียนนะทำอย่างนี้นะลูก อยู่โรงเรียนได้ทำป่ะพี่เกม
ฮะ
อยู่โรงเรียนได้ทำอย่างนี้ป่ะ
หนูไม่ได้ทำในห้องน้ำ
ทำไมอ่ะอ๋อไม่ใช่เวร
ดีกว่า
อ๋อนึกกว่าอย่างเดียว
ห้องเรียนนะหนูจะขับแบบนี้แหละ
อ๋อ
ทำไมให้มันสะอาด สะอาดแล้ว
สากก็ฉีดน้ำเลยลูก
เปิดน้ำนี่พี่เจมเอาตัวนี้เจมเอาตัวนี้เร็ว เอาไปฉีดข้างในอย่าแย่งกันนะล้มนะ
อย่าลื่นลูกอย่าเลื่อนอย่าลื่นอย่าลื่น
นี่หนาวมานี่นี่หนาวมาให้พี่เขาฉีดก่อนเลยเร็ว มารอก่อนเร็วๆเดี๋ยวเราลื่น ให้พี่เจมเขาโตกว่าเรารอก่อนให้พี่เจมฉีดฉีดข้างในไล่ลงมาไล่ลงมา ไล่ฟอง
ตรงนี้อ่ะ ไม่เอา นี้ไป
ไงพี่นามาช่วยน้องเหรอลูก
เจ๊ ค่ะ
พี่นามาช่วยน้องขัดเหรออ่าพี่เกมมาอีกแล้ว
ค่ะ หนูขัดด้วย
โอเคอันนี้ห้องสองไปห้องแรกเสร็จแล้วเหรอ
ขัดกัน แม่เสร็จละ
เสร็จแล้วเหรอโอเคมาช่วยน้องห้องสองลูก
อันนี้
เจมห้องนี้ก็ได้ลูก
อ๋อนั้น
นี่ห้องนี้
ลื่นลื่น
ห้องนี้ห้องนี้
อันนี้ห้องที่เท่าไหร่พี่เจม
อันนี้ห้องที่สองแล้ว
โอเคครับ
อันนี้ก็ห้องที่สาม
บ่าย
เอ้ยห้องที่สองนับเลขไม่เป็นไง
ห้องที่สองครับ ห้องที่สองอยู่ครับอันนี้ห้องที่สองอยู่ ระวังลื่นนะพี่เจมส์
ไม่ลืมหรอก
ลงล้างเดือด
ห้องล้างห้องน้ำ
ครับล้างห้องน้ำ
เอาเท้า จะขัดนี้ พี่ของครับ ไม่เป็นไรขัดไปกัน
ขัดด้วยกันลูกขัดด้วยกัน ระวังลื่นนะครับระวังลื่น
ขัดด้วยกัน น่าค่ะข้างบนที่ขัดข้างล่าง
น้องเจเจไปไหนอะพี่เจม น้องเจเจหายไปไหนแล้ว
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
<laughs> เจเจอู้งานเหรอ
เจอยู่นี่
โอเคเดี๋ยวห้อง
อ้าวไหนพี่เจอยู่ไหนอ้าวพี่เจอยู่นี่เหรอ
ชอบนะ
นึกว่าแต่ไปอู้งานนี่ก็ล้างแต่อะไรเนี่ยล้างแต่ <laughs> ล้างแต่ในโถ นึกว่าอู้งานนะเนี่ย
ดื้อไม่ได้นะ
สนุกปะลูกสนุกปะ
นี่แกมาขัดข้างล่างบ้างมาขัดข้างล่างบ้างได้เร็ว
สนุกสนุก
แล้วห้องนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวห้องนู้นลูก
มันเป็นอะไรเก่งมากเลย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว ดาวมาแล้วงูแล้วมา งูดาวดาวจับดาวดาวแหน่ หนี หนี
ทำไมแข่งรถเหรอลูกแข่งรถได้ไง แข่งรถเหรอ
เอานั่นโยนมาอยู่ตรงนี้
เท่าไหร่ลูก
ห้องที่ ห้องที่
เท่าไหร่อ่านับเท่าไหร่
ห้า
ห้องที่ห้าโอเค
ห้าน้ำ
ห้องที่เท่าไหร่พี่นา
ฮะ
ห้องที่เท่าไหร่เนี่ยห้องเนี้ย
กินให้แม่กินให้แม่หนู
ห้องที่เท่าไหร่พี่นามองกล้อง ห้องที่เท่าไหร่ ห้องที่อะไรนะ
ห้า
โอเคโอเคโอเคห้องสุดท้ายนะครับ
ห้องที่ห้า ห้า
เดี๋ยวจะได้มาขัดข้างนอก
แล้วก็กวาด
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยไปกวาด
ไหนเจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊นี่ลูกเจ๊
แล้วก็ไหว้พระแล้วก็กลับบ้านโอเคไหม
โอเค
อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ
เออห้องอาบน้ำอ่ะ
อ่าอันนี้ห้องอาบน้ำ
ทำไมมี
มีอะไร
ทำไมมีใส่เลยอ่ะ
ไปขัดตาลูกไป
ทำไม ไอ้จูดทำไมมา
ครับ
น้ำให้เจ๊กินไป
ใส่จังเลยอ่ะ
ใส่สิอันนี้เป็นห้องอาบน้ำมาลูก
ฮะ ปลาร้าหมอเป็นฟองมันหาย
ไปไล่ฉีดไปหมด
พี่นาหัดทำนะเดี๋ยวพี่นาจะไปเข้าโรงเรียนแล้วนะเปิดเทอมอ่ะ
น่าจะเข้าโรงเรียนแล้วนะสามขวบหรอก
พี่นากี่ขวบ
ห้าขวบ
ห้าขวบ
สามขวบเฮ้ยสามขวบ
โอ้ทีที่
ห้าขวบอ่ะ
สามขวบ
อันนี้หลานสาวครับหลานสาว
มาพี่มาหน้าตรง
นี่พี่เจมส์นี่ลูกชาย
อุ้ยเปียก
เห็นปะสะอาดเลยเนี่ย
เสร็จเสร็จเสร็จแล้วราดน้ำเลยลูก
เสร็จแล้ว
เก่ง
เสร็จแล้วราดน้ำเลยจะได้เสร็จลูก
ป้านะนา นานาละนาไล่จากมาจากตรงนี้นาไล่มาจากตรงนี้เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนี่
จะได้ไปไหว้พระต่อลูก ข้างนอกยังลูกอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้เหลือเหลือแต่ระเบียงข้างนอกใช่ไหม โอเค
ว่ายน้
โอเคลูกเอาโอเคอ่ะเสร็จจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ำนี่มันออก
ดูตันแบบ
อืม
อ่าเล่นน้ำ
ต้องไล่น้ำก่อนลูก
เล่นน้ำ
ไม่ตันไม่ตันไม่ตัน
อืม
นั่งเลยมันไม่ตัด
โอ้พี่นานั่งคุกเข่าเลยลุกขึ้นลุกลุกขึ้นก่อน
โอ้ยนะ
เดี๋ยวคันลูกเดี๋ยวคัน
แม่นานลูกลูกไล่น้ำก่อน
น้ำแฟบกัดเดี๋ยวไปล้างขาลูกเดี๋ยวไปล้างขา
ต้องไม่กวาดไม่เลย
เล่นน้ำตลอดเลย
เดี๋ยวไปเล่นบ้านลูกเดี๋ยวไปเล่นน้ำในกระมัง อ่ะเร็วเร็วเสร็จแล้วจะได้ไปไหว้พระกันไหว้พระเสร็จจะได้กลับบ้าน
กวาดอะ
กวาดด้วยเหรอโอเคเดี๋ยวไปดูไว้กวาดกันมีเดี๋ยวล้างให้เสร็จก่อน
คนละอัน
ดูพี่นา
เกมคนละกัน
คุกเลยเหรอ
เสร็จหรือยังลูก
ยัง
เรียบร้อยยังลูก
อ่ะแฟบเอาไว้นี่แหละ เดี๋ยว
แบบมาทิ้งไว้ให้
เจมเอาเอาแป้งไปเก็บในห้องน้ำน่ะแป้งนั้นน่ะ
ให้พระเขาไว้ใช้เลย โอเคครับก็กิจกรรมวันนี้นะครับก็พาเด็กๆมา ล้างห้องน้ำนะครับเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับในการปลูกฝังเด็กๆนะครับโตขึ้น เพื่อจะได้ช่วยเหลือสังคมได้แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ใน อนาคตภายภาคหน้านะครับ ภารกิจล้างห้องน้ำก็เป็น เหมือนการ ทำบุญอย่างหนึ่งนะครับมาล้างห้องน้ำเกี่ยวกับวัดนะครับผม อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาปิดไฟให้วัดแล้วกันนะครับเป็นการประหยัดไฟให้วัดนะครับผม อืมอ่ะหลอดนี้ไม่ดับ ปิดตรงไหนเอ่ย อ๋ออยู่นี่มั้ง โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับอ่าเดี๋ยวพาเด็กไปไหว้พระต่อนะครับผม
หาของกินแล้วนะ
กระแทกหัวเลย สองสอง
โอเคครับพี่เจมวันนี้เป็นไงครับมาล้างห้องน้ำรู้สึกเป็นยังไงครับบ้างครับ
เชื่อ สนุก
สนุกมากพี่นาล่ะ พี่นารู้สึกไงลูกสนุกไหม
สนุก
สนุก น้องเจเจก็นะครับ
เดี๋ยวมาขาดอีก
อ๋อเดี๋ยวจะมาขัดอีกใช่ไหมลูกก็เดี๋ยวหาโอกาสเนาะวันหยุดอ่าวันไหนสะดวกว่างก็สักอาทิตย์สองอาทิตย์มาทำกันทีหนึ่งก็ได้เนาะพอดีอยู่ใกล้วัดด้วยแล้วก็มีโอกาสก็จะไปทำที่วัดที่อื่นด้วยครับอันนี้พอดี อ่าบ้านเด็กๆก็อยู่ใกล้วัดนะครับอยู่ติดกันเลยก็ วันนี้เป็นวันหยุดว่างๆนะครับก็พาเด็กๆมาทำกิจกรรม ดีๆในการช่วยเหลือสังคมนะครับโตขึ้นไปข้างหน้าเด็กก็จะได้มี อ่า สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็เป็นคนดีของสังคมนะครับผม
สนุกจัง One, one, two, three, let's go.
ร้องเพลงอะไร เพลงอะไร ลองให้ฟังเลยลองใหม่ดิลองฟังใหม่ดิ
One, two, three, let's go.
เป็นไงเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
โอเคดื่มน้ำกันครับดื่มน้ำก่อน พี่เจทำอะไรอ่ะ พี่เจทำอะไรลูก
เอาแข็ง
เอาแข็ง เอาโอเคดื่มน้ำกันเร็ว
พี่มา
อ่าพี่นาแบ่งพี่เจมส์ด้วยลูกเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันอย่ามือไปลงนี่พี่นา อ่าตายพี่เจมส์ อ่าเต้นโชว์ใหญ่มีโคโยตี้โคโยตี้ โอเคเรียบร้อยภารกิจนะครับวันนี้ก็พาเด็กๆไปล้างทำความสะอาดห้องน้ำนะครับก็เด็กๆโอเคครับก็ลา อ่า อ่าท่านผู้ชมหน่อยเร็วครับผมลาเพื่อนหน่อย โอเคลาเพื่อนก่อนเร็ว
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งใครเคยครับ
ไลค์กดแชร์กด subscribe
กดสับตะไคร้เหรอ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายโอเคโอเคครับโอเคโอเคโอเคน้องเจเจเป็นไงลูก
ย
เละแล้วมาดียังครับมาดียังครับ <laughs> เอามาดูมาดูมาดู โอเคครับต้องลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมก็อ่าตามภาษาตามเด็กเนาะโอเคเป็นช่องบ้านๆก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ